สวัสดีเด้อพี่น้องปองปายสุขูสุคนผู้ติดตามสุดลาวประตูชัยพี่น้อง ลาวประตูชัยกลับมาแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่หยุดไป คือบ่ได้ออกอากาศเนาะพี่น้องมื้อนี้กลับมาแล้วพี่น้องมาเบิ่งเด้อผู้ใด ผาดมื้อวานนี่ผาดมื้อนี้ละผาดมื้อเช้านี่ ของมื้อวานนี่มาอยู่วันที่ยี่สิบเก้าของวันที่สามสิบมื้อเช้านี่บ่มาพี่น้องมื้ออื่นมาพี่น้องเด้อ ที่สามสิบมื้ออื่นก็เขามาแล้วมาเบิ่งกันสิเป็นตัวใด เพิ่นส่งมาใหม่ไหมเพิ่นบ่ได้ส่งเพิ่นบ่เอาหยุดไว้ไหม เพิ่นหยุดไว้เพิ่นบ่ได้ส่งมามื้อวานนี่ ของมื้อเช้านี่เนาะเลยบ่เห็น มื้อนี้ส่งมาแล้วพี่น้องได้เห็นของมื้ออื่นเช้าเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าสิมาตัวใดมื้ออื่นเช้า วันที่สามสิบบ่เห็น วันที่ยี่สิบเก้ามาพี่น้อง เอาไหม เบิ่งต่อกันของวันที่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ เสียวออกอยู่นี่คือวันที่สามสิบเอ็ดวันที่ สามสิบบ่เห็นแล้วล่ะพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าเห็นอยู่แต่ว่าหังจักมันตัวใดมา เพิ่นลืมไหมเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ เอาออกให้ก็เลย บ่ได้ออกแต่ว่าออกมื้ออื่นเช้าพี่น้องมาแน่นอนเอาบาดนี้ไปเบิ่ง ชุดลาวประตูใส่ต่อเลยเนาะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องบาดนี้ ติดตามลาวประตูชัย ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยวันที่ สามสิบเอ็ดมาแล้วพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าเบิ่งก่อน จักแม่นออกตัวใดของวันที่สามสิบนี่ของวันที่ยี่สิบเก้า เอาลงอันเก่าไว้เบิ่งนี่ของวันที่สามสิบมือเช้านี่บ่เห็นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ส่งมา วันที่ยี่สิบเก้านี่ละนี่เบิ่งอยู่นี่ ของมือก้อนนี่ ของมือว่านนี่ไหมมื้อนี้วันที่สามสิบเด้ ของวันที่ยี่สิบเก้านี่ให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่จักแม่นตัวใด ก็บ่เป็นหยังว่าขันเข่ากันบ่พี่น้อง มาแล้วบาดนี้วันที่สามสิบเอ็ดมาแท้แน่นอนพี่น้องมื้ออื่นเช้าก็ได้ลุ้นกันแล้ว เพิ่นบ่ส่งมาก็เลยบ่เห็นหูจักว่าออกตัวใดนั่นน่ะก็เลยบ่ได้ออกคำนวณเนาะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ก็ เบิ่งของวันที่สามสิบเอ็ดไปเลยพี่น้อง ลัดไปมือหนึ่งเลยเพราะว่ากลับมาแล้วที่สามสิบเอ็ด ลาวประตูชัยวันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมาแล้วพี่น้องมาแล้วมื้ออื่นเช้าก็ได้ลุ้นกันแล้วเนาะ ลาวประตูชัยจับคู่แล้ววันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองห้าหกแปดลาวประตูชัยจับคู่ สองแปด แปดหก ศูนย์สาม วิ่ง ศูนย์สามวิ่ง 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 ศูนย์สามกลม ยับกล่องลงอีกกันพี่น้องกล่องอยู่สูงมือบ่ถึง ศูนย์สามวิ่งศูนย์สามกลม แปดหกล่องแปดไอ้สองแปดล่อง คู่วิ่งเล่นสามล่องศูนย์ ยับเข้ามาบาดนี้เงินมือทางใดอยู่ เล่าสันติภาพ ลาวสันติภาพ ติภาพ จับคู่ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด วิ่ง เก้าศูนย์วิ่ง วิ่งเก้าศูนย์ กลมเก้าศูนย์ ล่องเก้าแปด ล่องเก้าเจ็ด วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ ประชาชนลาว ชนลาว จับคู่ ห้าหก ห้าแปด สี่ห้า วิ่ง ห้าแปดวิ่ง วิ่งห้าแปด คมห้าแปด ล่องหาหก ล่องหาสี่ คู่วิ่งเด่นห้าล่องแปด ลาวเอกตา ลาวเอกตา เอกตาจับคู่ สาม สามสี่ สามสี่สามหนึ่ง สามสี่สามหนึ่ง เก้าศูนย์ วิ่ง สามหนึ่ง วิ่งสามหนึ่ง กลมสามหนึ่ง ล่องสามสี่ ล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่ง เด่นสามล่องหนึ่ง นิเคอิ เคอี วี ไอ พี จับคู่ สามสี่ สามสี่ สี่ห้า หกสี่ วิ่ง วิ่ง หกสี่ วิ่งหกสี่ กลมหกสี่ ร่องหาสี่ห้า ร่องสามสี่ คู่วิ่ง เด่นสี่ร่องหก นิเคอิ เค เคอิ เศร้า จับคู่ ศูนย์แปด เจ็ดแปด แปดหนึ่ง วิ่ง แปดหนึ่ง วิ่งแปดหนึ่ง กลมแปดหนึ่ง ล่องเกตแปดล่องศูนย์แปดคู่วิ่งเด่น แปดล่องหนึ่ง เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง มื้ออื่นเช้า ตีห้าครึ่งพี่น้องกลับมาแล้ว ของ ยาว ของลาวประตูไส้พี่น้องลาวประตูไส้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ สองแปดหกแปดไอแปดหกศูนย์สามวิ่งศูนย์สามกลมศูนย์สามล่องสองแปดล่องแปดหกคู่วิ่งเด่นสามล่องศูนย์ ลาวสันติภาพ เก้าแปดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดวิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ล่องเก้าแปดล่องเก้าเจ็ดคู่วิ่งเด่นเก้าล่องศูนย์ ประชาชนลาว ห้าหกห้าแปด สี่ห้าวิ่งห้าแปดกลมห้าแปดล่อง สี่ห้าล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นหาล่องแปดลาวเอกตาสามสี่สามหนึ่ง เก้าศูนย์วิ่งสามหนึ่งกลมสามหนึ่งล่องสามสี่ล่องเก้าศูนย์คู่วิ่งเด่นสามล่องหนึ่ง นี่เค วี ไอ พี สามสี่สี่ห้าหกสี่วิ่งหกสี่กลมหกสี่ล่องสามสี่ล่องสี่ห้า คู่วิ่งเด่นสี่ล่องหก นี่เคอีเศร้าศูนย์แปดเจ็ดแปดแปดหนึ่งวิ่งแปดหนึ่งกลมแปดหนึ่งล่องศูนย์แปดล่อง เจ็ดแปดคู่วิ่งเด่นแปดล่องหนึ่งเอาพี่น้องพอได้เข้ามาแล้วก็ให้สกสกมันมันกันได้พี่น้องเด้อเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพ่อกันอีกเทื่อหนึ่งกับวันที่หนึ่งพลาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี